ครับ
อย่างทางด้านของคุณสมกมลแบบอ่ะ โอ้เอาครับกลับมารับชมครับอยุธยาครับอยู่ในชุดเสื้อสีของยาไม่อุ่นครับมาการแข่งขันคู่นี้นี่ครับสามระดับแดนหลังครับมาวันนี้ครับไทยถาวรได้ชนะของบังแลเฮียแล้วน้ำยังโย
แล้วก็ และจุดนี้ก็
ครับมาตาถึงมาปัจจุบันนี้ออกมาที่ทะเนศแสง
แสง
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 ทัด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 ต้อง
แล้วก็จุดนี้ก็ยัดมาเรียบยังอยู่
เยี่ยวยังโยว่าเป็นบอลทูแฮนด์ครับนี่ครับมามีสัมผัสหนึ่งสัมผัสใดครับก่อนที่จะมาโดนแขน
อ่า
นี่แหละครับมาสามประตูที่ธเนศ
เรียบ
แสงทอง
ยัง
นี่ครับชนะเกตเอกรักของยามิอุลและยกยาวขึ้นไปหน้าสามประตูนี้แหวน
แหวน
เยี่ยแล้ว
เฮ้ย ยัง
รอดเทียนออกมาแล้วบันวันไหลออกมาธเนศแสง
แสง ธนาไทยถาวรและดูกระบอลตกมาตรงกลางก็เพื่อนกันธนายามีอุ่นก็มากระดกยกหนีมาสวยและยิงไกลๆอยู่นี่เรียบ
เรียบ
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 ยังอยู่ปัจจุบันนี้ก็ดูครับชิงเหลี่ยมกันแล้วธเนศแสงทองไหลมาบานน้ำหวานออกซ้ายก็เรียบ
แหวน
จานเอาแล้วจ่ายบอลติดแล้วจังหวะนี้ครับเดินต่อยกมาเข้าซ้ายแล้วก็
เยี่ยแล้ว เรียบ
โก
โก
กลับมาที่เจ้าเอวัชรพงศ์สุบินโยกแล้วจังหวะนี้สายขวาเรียบโก
เรียบ เรียบเรียบยาขึ้นนำอุทัยธานีไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
จากการยิงของผู้เล่นหมายเลขสามสิบนั่นคือ
วัชรพงศ์
โซ
เบ
โอ้โหนี่เลยครับสุดสวยเลยครับจังหวะนี้เอาเลยครับเจ้าเฟรมว่าจังหวะนี้ยังไงครับเปิดยาวๆขึ้นมาที่บานน้ำหวานแล้วบอลมึดไงกากรลอดบ่วงเลยทีเดียวและดูกันเจ้าดิกบิดออกมาทางซ้ายเอาจังหวะนี้แล้
ล ครับ เฮ้ย เฮ้ย หลวงพี่
ว เฮ้ย
เฮียแล้ว
ยังอยู่ในแสง
ทอง
วิทยารอด
เทียน
ทะเลแสงแล้วก็
ทอง ทอง
ยัง
ช่างมั่ง
อ้าหนี
ทอง
ออกมาทางซ้าย
เรียบ
เรียกจังหวะนี้เอาเลยครับบอลออกไปทางขวาไปก็คงก็
ยัง ยัง
ยัง
ยัง
ยังกับยิงดีมี
ลุ้น
ยิงดีมี
ลุ้น
ได้ลุ้น
แล้วก็
แล้วก็
ยังโยมันจบแบบไหน
มันจบยังไง
ฉันก็ครับแถบบอลประกาศซ้ายและมีพื้นที่ครับยกยาวขึ้นมาว่าไงแล้วเข้าขวามีพื้นที่เรียบ
เรียบเฮ้ย
เฮ้ย ยังยกงานไปไม่ได้สับเรือจุดนี้แทงมาสวยเอาไว้ว่าไงมีพื้นที่แล้วก็พอ
โพ
พอยัง
โยกบังขยับมาตรงนี้ครับดูครับยังไงครับพลิกมาได้แล้วยกมาเหลี่ยมนี้ก็แม่ไม่ตรงโบ๊ะ
เฮ้ยมึงหันกล้องมาดูข้างหลังมันกว่าเยอะเลย
โบ๊ะโบ๊ะ
เฮ้ยมึงหันกล้องมาดูข้างหลังมัน่เอ้ยเออเอออย่านะเออมึง
นี อ่าเดี๋ยวกลับบ้านไปโดนตีอะไรรู้ไหมตีบอลแน่
อ่ะ ใช่เปล่า
อาใจเด้
อ่าเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
เอาเลยครับช่วงนี้ครับขึ้นเกมมาทางด้านขวาครับแล้วทางด้านช่วงนี้ยิงไกลเรียบเฮ้ย
เรียบ
go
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 go เอาเลยครับมากลับมาตีเสมอกันหนึ่งประตู
ชม
แล้วก็เฮ้ย
เรียบ ยังโย
โอ้ นี่เลยครับ
องว่าไงยกมาไปไม่ดีจับได้ธนคตเนศและพาหนีชายซ้าย
เรียบ
ยังโย
และจุดนี้ก็ส่วนเกมขึ้นมาใหม่ครับดูครับ
กอไก่ยอยักษ์ตองเจ็ดครับอยุธยาขยับรถด้วย กอไก่ยอยักษ์ตองนะครับ
นะฮะรถใครนะครับที่จอดอยู่บริเวณช่องทาง
กูรู้ กูรู้กันเนี้ย
คันใคร
แต่กูไม่พูดเพราะว่าลุกแล้ว
อ๋อ ลุกแล้ว
อ่า
สู่ช่วงสิบนาทีสุดท้ายเอาเลยครับสิบนาทีสุดท้ายจะมีสกอร์หรือไม่และช่วงนี้ก็ได้บอลตัดกลับมาที่บาสและบาสน้ำหวานแล้วยังไงไหลมาแบบนี้แล้วก็
เรียบ
แยบ
ยังอยู
นี่นะครับไม่ผ่านด้วยนั่นครับยังไงก็เจ้าเจมส์ครับกลับมาที่บาสน้ำหวานนะ
่ โอ้เอาละครับมาบานวันลองใส่มาสำหรับจังหวะนี้ก็
ไอ้ช่วงนี้พวกเราจะเริ่มชฎาเกรทเอาแล้วครับต้องมาดูกันว่าพวกเขาจะต้านทานเกมลุกกันไทยถาวรได้หรือไม่
โอ้เอาละครับเมื่อไม่ได้ครับบอลกระทยาชอชิงอ่านอนเน้นชอชิง
เออ
หกหกหนึ่งห้า
ของใครอะ
เออฮอนด้าที่ขาวเงี้ยไปครับรถด้วย
ของใครจะซื้อซื้อ
กูไม่รู้
ซื้อได้หรือไม่แล้วยังไงจุลิก็ไหลเข้ามาในแดนกลางครับบาแล้วก็บาน้ำหวานแล้วใส่ขวา
เฮียแล้ว
ยังอยู่
เอาอีกแล้วครับมาสำหรับตรงนี้ก็บอกบางนานครับ
ครับ
ชาเย็นกินตอนเช้าได้ไหมจัดแล้วมึงตอบไหม
ใจเย็นกินตอนเช้าไม่เอา
เฮีย
โอ้
โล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 
โห
โลโล
เอาเลยครับ
โอ้แล้วยิงยิงทิ้งเก่าเสร็จเห็นยกมือไหว้ด้วยหัวไหม
โอ้โหนี่ครับขอโทษขอโทษฉันผิดไปแล้ว
เอาละครับท้ายสุดครับสำหรับตรงนี้อัตพลลุด
เอ้ย
เฮ้ย
แล้ว
เรียบ
เฮ้ย
ยังอยู่
เหลือจะ
ชี้ตีตูดนะครับ
หายกี่ตัวกี่ตัว
กูไม่รู้ว่า Compass ขายกี่ตัว
เปิด เก้าสิบเก้าตัวรุ่นหายาก
รุ่นหายาก
เออเหมือนพระเกจิดังพระหายาก
แล้วก็เรียบ
โล ไอ้ชอย
เจ็บ
ชอ
โอเค
ใครเอ้ยเสื้อรุ่นนี้นี่ใครมีไว้ใส่นี่ผมบอกว่าโคตรเท่
อ่าฮะ
โอ้ตัวละเท่าไหร่สามร้อยห้าสิบรวมส่ง
สามสามร้อยห้าสิบรวมส่ง
โอ้โหเอาแล้วครับ
ทักเพจ Compass ได้เลย
อ่า
ทักเพจ Compass ได้เลย
บอแจ้โพสเลยครับเดี๋ยวผมไปแชร์ครับ
อ่า อะไรวะ ใช่เหรอ ไอ้เหี้ยแล้วไม่บอกกูล่ะ มึงบอกตอนไหน ถอนเข้าไปแล้ว